สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะ คุณได้สองคทากลับหัว ส่วนเขาได้ Wheel Fortune นะคะ ไพ่กลับหัวเหมือนกัน ในวันนี้นะคะอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินนะคะ ก็จะมีบางอย่างนะคะ ที่วางแผนเอาไว้แล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ ยังหาเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ได้นะคะ อาจจะต้องให้เวลาก่อน ส่วนตัวแฟนเนี่ยได้เป็น Wheel Fortune นะคะ แต่ขึ้นมากับหัวแปลว่าสิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามานะคะในชีวิตเขาแต่อาจจะต้องให้เวลาเช่นเดียวกัน ถ้าสองฝ่ายเหมือนกับต้องรอเวลานะคะ พลังงานดีๆถึงจะเข้ามานะคะ วันนี้ก็ต้องอดทนนิดนึงเนาะ มีพลังงาน Remain Positive นะคะ ไม่ว่าจะรอคอยเรื่องอะไรกันก็ตามนะคะ ขอให้มีความคิดในด้านบวกเข้าไว้นะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาเร็วขึ้นไพ่ Finance and Career นะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าวันนี้น่าจะเน้นไปที่เรื่องของการงานมากกว่าเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ ในอนาคตก็จะดีขึ้นด้วยนะ